สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นี่ครับหลังจากที่เตยล่าแล้วตี 4กว่าๆพี่น้อง ทีมงานก็พากันเก็บของบ่าวตุ้ยก็เพิ่งเซ็ตเมื่อกี้ครับพี่น้องเก็บจอเก็บหยังเนาะ เปียกครับบ่เหลือครับเปียกกันทุกคนครับ สงสารอุปกรณ์ครับที่ถือฝนทุกมื้อ มาสี่มื้อถือฝนสี่มื้อเลยพี่น้อง บ่ต่างกันกับทีมงานนะวงหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา รู้ตนพี่น้องตารู้ตนครับพี่น้องรู้ตนอุปกรณ์ที่สำคัญคือ สงสารคนทีมงานเฮาพี่น้องเปียกทุกคนครับบ่เหลือ บ่าวตุ้ยมาสี่มื้อ กับเปียกสี่มื้อครับ <laughs> บ่ต่างกันกับทีมงานเฮา เนาะนี่ครับ เดี๋ยวผมสิพามา หาผู้หนึ่งผู้น้อง อ้าย สวัสดีครับ เจ้าเบิ่งหยัง ทำใจหรือจังได บ่อยผมฟังดู
คิดอย่างบ่ออก
ฮะ
คิดอย่างบ่ออก
ตัวไผ่ต้ม
บ่รู้ว่าจะเริ่มจังใดก่อนดิ
สิเริ่มจากไหนก่อนบ่อันดับแรกเจ้าโทรหาแมคโครก่อน โทรหาแมคโคร
มันออกได้อยู่ ล้มหรอกล้มหรอก บ่ล้มหรอก มันมึน
รู้ตนอันดับแรกรู้ตนอุปกรณ์ก่อนล่ะรู้
บ่ดูตนเจ้าของ
เอาเว้าคือข่อยเด้อบ่อยฟังรู้ไปหยัง
อุปกรณ์มันกันน้ำอยู่แล้วกันฝนอยู่แล้วน่ะ
แม่นแล้วจอที่ล่ะ บ่แม่นนั่น
ก็ไปฮอดก็ไปเป่าซะนะอยู่หม่องไอ้ไปบ่มีฝนเนี่ย
เป็นย้อนให้ผมบ่
เนี่ยฝนตกอยู่เนี่ย
เป็นย้อนให้ผมบ่มาสี่มื้อฝนตกสี่มื้อให้พวกผมเมื่อบ่
ไปโลดไปใจก็ไป
<laughs> เอาโอเคสะขอบคุณขอบคุณเด้อสะเด้อ
โอ้อยู่ก่อนอยู่เป็นหมู่ก่อนถ้าผมมีงานอ่ะ
ฮะ
ช่วยกันไปก่อน
มีอยู่งานหลายอยู่ ผ้าได้หยังนี่เบาดีเนี่ย
ฮะ
ผ้าหยัง
ถ้าฝนเอี้ยน
ฮะ
ถ้าฝนมันเอี้ยนจักหน่อย
ย่ำไหน
ฮะ ประมาณ2 โมงหน่อยๆอ่ะ เขาเก็บเสร็จกันที่ประมาณ4 โมงไปฮอดกะลงเลยไหม
ฮะ คอยสิบอกเลยว่าอันซุ้มข่อยไปเล่นมาแล้ว ไปรอบขาไปมันถึงซุ้มข่อยสิไปรอบที่สามลงกันเนี่ย ถ้าสภาพแบบนี้น่าจะตั้ง ถนนอยู่กลาง เวทีอยู่กลางถนนเพราะหนายื่นออกไปบางขี่โค่น นิดนึงละกันรถก็อาจที่
อาจจะติดลมเด้
อันถ้าได้เบิ่งคลิปอันรถเครื่องปั่นก็ลงมาได้ก็ที่จอดแอบนั่นแหละ
ครับ
ก็สิใส่เวลาจากชั่วโมงครึ่งก็ประมาณ3 ชั่วโมง
ผมมีปัญหาลำเพลินเล่นได้สาวน้อยก็ต้องเล่นได้
อ้าวบอยมองเดียวกันสิ
เอ้าคนละวง
บ่ โอ้ย
ลำเพลินเฮ็ดได้สาวน้อยก็ต้องเฮ็ดได้กันแหละ
ได้ตัวระดับ
เก่งด้วยกันไหมเนาะ
ระดับปรมาจารย์แล้วเนาะ ตอนแรกเอาตอนนี้ก่อนนี่เอาออกให้มันได้ก่อน
หาวิธีออกจากนี่ไปก่อน
โอ้ยมึงไงพี่น้อง
ไอ้พี่น้องมึงรู้แต่สะอ่อนที่อย่างน่ะฝนน่ะ
เนาะอ่อนซ้อนนี่
เขานะ
พี่น้องครับมาได้พี่น้องระยองปลอดโปร่ง
เออแม่นแม่นอีหลีบ่มีหยังเลย
ปลอดโปร่งครับ
ฝนตกอยู่เหนือ กับอยู่จากเนี่ยไปฮอดอยุธยา
บ่มีคือบ่มีบางแห่งมันวะ
บ้าอีหลีบ่มีฝนเลย ระยองบ่ตก
ไปบางๆไปบางๆก็ไปเอามากินกัน
ไปเบิ่งแอปมึงได้นี่ เอาหยัง
นี่ครับพี่น้องบางเอา โอ้ย
ขนาดเปียกไปแล้วยังได้พักมัน
เปียกใส่บางนาทุกคนเลยเปียกบ่เลย
เปียกไปแล้วนั่นเปียก
บางนาทุกคนเลยเปียกบ่เลยเจ้าบางนายังแห้งอยู่ไหม
โอ้ยเปียกหมดทุก
คนยังว่าบ่เปียกก็ไปยืนตากฝนมันเปียกมา <laughs> ไฟท่านมันว่าเรียบร้อย โอ้ที่งานมาตรฐานตัวนี้
ตกคือเก่าอะไรหำอยู่
ที่งานมาตรฐานใช่ไหม คือเก่าเนาะ บ่รับบ่นอนก็คือบ่รับบ่นอนเนาะ
แม่น
เจ้าไปเบิ่งทีมน้องนะทีมบ่นอนบ่รับนะ วงสองทีมบ่นอนบ่รับ
บ่นอนบ่หลับ
FC ตั้งให้ไหม อ่ะซุมเจ้าบ่รับบ่นอนอันฟังไปที่ผนังบ่นอนบ่รับ
จังไดวะมันนอนบ่ล่ะ
เอาทีมเจ้าทีมบ่รับบ่นอนทีมข่อยทีมบ่นอนบ่รับเนี่ย ไปยังจะบ่นอนบ่รับก็คือคุมนี่ล่ะหาแลนทำไม
บ่ได้เรียน เรียนบ่ได้เรียนนั่นแหละครับ
จอบเนี่ยประจำเนี่ยลำโพงซ้ายนี่ที่จอบเบิ่งนะ ประจำเลย
แนวอันไหนเบิ่งได้ก็เบิ่งไปก่อน
เศร้าเลยตัวซุมื้อนี่
บ่ คนผู้เก่านะคุมผู้เก่า
โอ้ยพี่น้องโพดพวกม่วงบักแตง บอกพี่น้องนะว่า ซุมื้อนี่หลังจากนี้แอนเวลามานอน Official จะไม่ถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่าย
อ้าว
ถ่ายรถที่หมู่บ้านกัน
บอก
น้องเบิ่งได้อยู่ โอ้
มุมสูงมุมแสงมามีบ่คุมื้อนี่
มันปีนบ่ทัน
บ่แม่นปีบ่ทันบ่มีโอกาสเลย
แต่ไฟก็แล้วทุ่มนึงแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเนี่ย
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยังคือทุ่มหนึ่ง
จอซ่า
จอซ่าจ้ะ
อายุไม่ได้จอได้วะ
บอกคนหาทีมนะบอกทีม
ผู้ใดมาซอยกันเด้อคือว่าลำเพลินมาซอยอีก4-5คน
แมน
มันก็ยังบ่มีประโยชน์อยู่
แมนโพดโพดอะ
บ่ได้ว่า
ไป ขอยืมขอเงินค่ารถนะ ขอเงินค่ารถนะ
เว้าเล่นเว้าเล่นโอ้ดี
เจ้าเว้าอีหลีแหละเนี่ยเบิ่งที่หน้าเจ้าน่ะ เหยียบตีนครับพี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องเหยียบตีนครับมึงนะโอ้ยมึงนะโพดพวกม่วงแตง มึงนะเรื่องกันสำลาบอยู่มึงนะพวก ยืนได้ยังกันนะ โอ้ยนี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็ของจอป่ะบอก อ้าว
แต่ว่าลังไปครับ
โอ้ยเนาะเอา ช่วยกัน
ไปดีๆเด้อระวังรถคว่ำเด้อถนนลื่น รถติดลม
ได้ไปถามหลี ถามตรงๆตรงๆ ปีนี้ข่อยมาสี่สู้เจ้ามาออกงานจากมือแล้วเนี่ย
7-8แล้วป่ะ
แปดแล้วเจ้ามีมือใดแห่งบ่เนี่ย ตั้งแต่มือเปิดวงเนี่ย
มีหมอ
หนึ่งเปิดวงมือที่สองบกสกับเปียกมันบ่
เออตั้งแต่ แมนเนาะ แมน
อุดรเนี่ยเปียก
เปียก
อาลาสอันเสรีไทยแห่งยกเลิกเลย
เออ เอาบ่มีรอดจากมือเลยตัวน่ะ
ซูเมอร์ไว้ เป็นยังไงความรู้สึกเจ้า เอาคือถอนหายใจ
ว่าเป็นหยังฮอต วิธีคิดง่ายๆเด้อ ไอ้ให้มันสบายใจอะ
ครับ
นับถอยหลัง ตอนนี้เหลืออีก 240งานเอง
นับถอยหลัง บาด
เขาคิดนะเนี่ย
เจ้าใส่คำว่าเองดิ
คิดแบบนี้
มันโมแมนที่มัน260กว่าหมดเด้
เอ้าแสดงว่าเหลือ250เองนะน่ะ
เมื่อ280ตั้งเมื่อนั้น
เอาก็เหลือ270เองนะ
<laughs> อ๋อดีใจนะ
เอ้า ไล่ถอยหลังแล้วเราจะไปบอกว่าโอ้เหลือ
แมน
เพิ่งเล่นได้7งานเอง8งานเองถ้าแบบนั้น
คิดบวกกันดี
เมื่อย
อ่ะเจ้าคิดแต่ว่าโอ้สิเดไทยง้อขึ้นนะเนาะคิดสนั่นพ่อมันวะ
แมน
<laughs> โอ้ยเนี่ยพี่น้องอ่ะสำหรับวิธีคิดที่มานอนมารับทีมบอนอนอันทีมมารับมานอน คิดแบบนี้ฟังไว้เด้อทีมบอนอนมารับนี่คิดน้อยเอ็ดนี่นับถอยหลัง ขอเฮา200กันนับไปซะตอนนี้เอา
อ่ะ
ประมาณนี้แหละ
เล่น ไปแล้วเกือบ10ก็เหลืออีก190เอง
เออ
เนี่ยลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
มีอะไรพี่น้องนิสัยเอ็ด หน้ากล้องสิบอกนั่นนี่แหละหลังไม่คนละอย่างนะพี่น้อง
โทษว่าบาป
เอาจังไรผมก็เป็นแรงใจไอ้เด้อ
ครับ
สู้ๆได้เด้อ ขาดเรือยังกับบอกบอส
ขาดทุกอย่างเลยตอน
โอ้ยนี่ครับพี่น้อง เซเวอยู่โอ้ยตายตอนนี้เป็น
บ่มีเขากินเบิ่งลูกได้กินมาม่าแห้ง
เจ้าจะมาสั่งภาพอันย่ำย่างใส่หมูย่างหูหมูก็มาไทยลงเนี่ย อันคิดว่าไม่หันกล้องใส่นี่ใส่ นี่พี่น้องเนี่ย โอ้ยอันย่างใส่หมูมาขึ้นย่างหูหมูก็มาไทยเนี่ย อันตากปลาแห้งนะมันย่างปลาแห้งนะมาไทยเบิ่งเนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปวดพวกโมกแต่งเอาไอ้บกวนไอ้ได้ปะเนี่ย
ครับ
ไปขอบคุณหลายๆเพราะเบิดอันนั้นเนี่ยเบิดประโยชน์แต่ละฮอต10 นาทีแล้ว ดีครับพี่น้องอย่าลืมพี่น้องวันนี้ให้กำลังใจที่หน้าโรงกลั่นพี่น้อง N อะไรวะ NSRT อะไรเนี่ย SSNRT อะไรเนี่ย ระยองพี่น้องมาตาพุธระยะทางมันหนาไกลเนาะ
ที่เดิมคนขับมาเกิน70 โลหรือมั้งเนี่ย
ไปเล่นต่อจากวงน้องครับพี่น้องหลังจากที่วงน้องไปเล่นมาแล้วกะคนกับประมาณ180,000เอาคนอาญาเด้
อันยานะ
นี่ครับพี่น้องเอาให้กำลังใจทีมพี่ อันนี้ก็ย่านแต่บุ้งว่าฝนตกไหนเนาะ <laughs> โอ้ยเอาอย่าลืมให้กำลังใจกันกับ119 บาทผู้ใดบ่อยากกัน นั่นก็นอนอยู่เฮือนกับ119 บาท3 มื้อกับ333ขนาดแหละ1 ถึง 6
ผู้ใดบ่อยากมาเล่นกีต้มเดี๋ยว
มาให้กำลังใจไอ้ดีนะ มีหยังกับติดไม้ติดมือมา ไอ้ดีแล้วน้อมรับอยู่ดอก
เนี่ยเอาแต่ไม่ค่อนนี่แหละ
เอาไปพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ